ร้านขายของที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางกลับ เป็นพวกเครื่องเงินนะครับ
แต่กี้เนาะสมัยก่อน สมัยก่อนก็บ่ได้
มาตั้งแต่นู่นเลย ปีแล้ว
ชื่อของร้านแห่งนี้นะครับกำแพงเวียงลาวหัตถกรรม คำมีราคาคำอย่างก็
คำสีหอม10กระทรวงที่อยู่จุดกลางเมืองเพิ่นจะย้ายมาอยู่ศาลเมืองกระแจกกระจายกันไปเส้นนี้2กระทรวงเส้นนั้น2กระทรวงนะเจ้าเพื่อบ่ให้การสัญจรติดขัด เพราะรถมันติดหลายตอนเช้า คนจะไปในโซนเดียวกันกลับไปเวลาเดียวกันแต่รถติดนะเจ้า
อันนี้เข้ามาอย่างก่อน
มาเบิ่งสมุนไพรค่ะ
โอ้บอก
อยากซื้อก็ซื้อได้เนาะมีหลากหลายเป็นสมุนไพรของจีน ไอ้ปวดเมื่อยน้องๆก็สิบีบนวดให้
ศูนย์ผลิตภัณฑ์ลาวเอเชียนะคะ จะมีสมุนไพรลาวจีนค่ะ
อ๋อ
น้ำมันงูแล้วก็ถังเต้าทิเบตนะคะสมุนไพรหลายอย่างค่ะ จีน นำเข้ามาจากประเทศจีนนะ
ถ่ายรูปได้ไหมล่ะ ถังเช่า ทิเบต
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ระวังพื้นด้วยนะคะ
โอ้โอ้
อยู่ไกลผู้สาวขาอ่อนแล้ว
ผู้รับรองที่หลายจ้ะ
บ่าวว่าผู้สาวก็ต้อนรับมา
ศูนย์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนทิเบตที่สปป.ลาวครับ อ่ะเรามาดู ว่าน้องๆจะเล่าอะไรให้เราฟัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทลาวเอเชียนะคะ ที่นี่จะเป็นที่บริษัทยาสมุนไพรจีนเนาะ อันนี้เราจะมีแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ จะมีบัวหิมะแล้วก็มียาสมุนไพรรักษาสุขภาพของเราด้วยนะคะค่ะหน้าที่เราจะขอแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ของเราให้ทราบกันนิดนึงนะคะค่ะบริษัทของเรานี้จะเป็นบริษัทยาสมุนไพรนำเข้ามาจากประเทศจีนเนาะอันนี้จะเป็นของรัฐบาลจีนกับลาวร่วมมือกัน แล้วก็นำยาสมุนไพรตัวนี้เข้ามาสู่ประเทศลาวนะคะ ยาสมุนไพรของเราได้ผ่านการตรวจสอบอย.จีน แล้วก็อย.ลาวอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาถึงที่บริษัทของเราเนาะ ยาสมุนไพรของเราจะมีขายในที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ นี่จะเป็นโมหิมะ ข้างในจะเป็นเนื้อครีม เป็นเนื้อครีมสีเป็นขนาดใหญ่ 100 กรัมนะคะ 1,300 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ที่ 60 กรัม จำหน่ายราคา 800 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครีมทาหน้านะคะ ชื่อว่าครีมไข่มุก ตัวนี้จะทาได้เองที่เฉพาะผิวหน้าของเรา จะใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ที่เป็นเม็ดๆ ก็จะเป็นผงไข่มุก ขวด 120 เม็ดนะคะ มีส่วนผสมสมุนไพรแปดชนิด มีโสม มีเห็ดหลินจือ ตัวนี้ใช้ทาสำหรับกลางวัน แล้วก็อันนี้ใช้ทาสำหรับกลางคืน อันนี้เราจำหน่ายชุดละ 1,000 บาท ก็คือได้สองตัวเลย กลางวันและกลางคืน ใช้ได้อยู่ที่ 4 เดือน ใช้ครั้งละเม็ดเนาะ เราตักขึ้นมาหนึ่งเม็ด เรามาขยี้ใส่ฝ่ามือ แล้วก็ทาหน้า เสร็จแล้วก็ทาแป้งเต็มหน้าได้เลย เจ้า ตอนเช้าก็สีทองหนึ่งเม็ด ก่อนนอนก็สีเงินหนึ่งเม็ดแบบนี้นะคะ และอันนี้จะเป็นสเปรย์ฉีด ตัวนี้จะมีชื่อว่าน้ำมันงู แต่ว่าจะเป็นสมุนไพรเนาะ อันนี้เราก็จำหน่ายขวดละ 1,000 บาทเหมือนกัน เชิญค่ะ
นี่คนสิซื้อมาแล้ว นี่
ก็เป็นตังถั่งเช่านะคะ จะมีส่วนผสมตัวอื่นเนาะ ตัวนี้จะมีอยู่ที่ตังถั่งเช่า 70% นะคะ 30% จะเป็นสมุนไพร
น้ำมันงูค่ะ
น้ำมันงู
ค่ะ ไม่ได้ทำจากงูจริงๆ ค่ะ อันนี้ทำจากรากไม้ที่คดเคี้ยวเหมือนงู เขาเลยเรียกเป็นชื่อน้ำมันงู จะได้เรียกง่ายเนาะ
เอาไว้นานเท่าไหร่
ให้ร้อนนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าร้อนเกือบทนไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะปล่อยออก
เราทำเอง
ค่ะ
หรือให้คนอื่นทำให้
ทำเองได้เลยค่ะ จุดไหนที่ทำได้หนูจะทำเองนะคะ
ฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ประคบไว้
ค่ะ เดี๋ยวหนูลองให้ประคบนะคะ เป็นประคบได้เลยค่ะ ไม่ให้ลมเข้านะคะ ตัวนี้
ไม่ให้ลมเข้า
ค่ะ รู้สึกร้อนแล้วบอกหนูนะ
ตัวนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ
เออ มันร้อนขึ้นจริงๆ
ค่ะ มันจะรู้สึกร้อน เหมือนเข้าไปนวดอะค่ะ ถ้าทนได้นิดนึงก็จะรู้สึกเบาไปเลยค่ะ ตอนนี้ถ้านวด ถ้าชอบนวดก็นวดคิ้วหิมะได้ค่ะ
หวังว่าโอกาสหน้าเนาะ จะได้พบเจอกันอีกนะเจ้า เราจะได้มารับใช้บริการทุกท่านนะเจ้า ก็ขออวยไซให้พรทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกท่านเด้อเนาะ
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ประสบผลสำเร็จธุรกิจหน้าที่การงาน ผู้ใดมักซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 โลดเด้อ ให้สมดังมุ่งมาดปรารถนา ขอบคุณคณะเศรษฐีหลายๆ เด้อ น้ำใจที่ให้มาเนาะ บ่ว่าน้อยหรือหลาย น้องปาก็ขอน้อมรับด้วยความเต็มใจ และขอให้สินน้ำใจนี้ย้อนกลับหาทุกท่านร้อยคูณทวีเท่าเลยเนาะ ก็สิบ่ไปไสดอกค่ะ จะไปบริจาคต่อค่ะ ที่วัดบำรุงร่างกาย อำเภอกะพ้อ จังหวัดลำไส้นะคะ
โอ้
หมู่บ้านปลากับทองนี่แหละค่ะ
เลขออกดู๋จนฝันบ่ทัน แม่นหยัง
แม่น ออกดู๋ออกดัน ออกจนฝันบ่ทันค่ะ
โอ้ เลขลาว ออกดู๋ออกดันจนฝันบ่ทัน โอ้ แม่น สโลแกน
เลขลาวมันเป็นหวยรัฐบาลเด้เนาะ อาทิตย์หนึ่ง 3 วัน แต่ว่าคนลาวนี่งมงาย รัฐบาลนั่นแบบว่าเหมือนกับว่าส่งเสริมให้คนลาวนี่เล่นการพนัน ก็เลยลบลงมาเหลืออาทิตย์ละสองครั้ง ลบไปลบมาเหลืออาทิตย์ละครั้งเนาะ เมื่อก่อนก็จันทร์กับพฤหัส จันทร์พุธศุกร์ แล้วก็มาเหลือจันทร์พฤหัส แล้วมาเหลือแค่ทุกๆวันพุธ เอาไปเอามาบ่ให้ซื้อหลาย เขาก็ไปซื้อเลขเถื่อนได้บัดนี้ โอ้ ก็คือหวยเวียดนาม ออกเกือบทุกชั่วโมง เวียดนามออก 4 โมง 5 โมง 6 โมง แล้วก็ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแม่นลาวเอิ้น 7 โมงแลงเนาะ 1 ทุ่ม บนล่างบนล่าง คนลาวก็ซื้อกันว่าซั่นเมามัน บัดนี้เลขลาวอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ ยอดขายตกได้บัดนี้ สุดท้ายมาก็มาให้อาทิตย์ละ 2 วัน ต่อมาอาทิตย์ละ 3 วันคือเก่า <laughs> กลับไปกลับมาก็จันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิม คือเอามักเล่นหลายก็เล่นซะ ก็สิว่า เมื่อก่อนบ่มีเลขหกโตเด้ ห้าโตหกโตบ่มี มีแต่สี่โต สามโต สองโต แล้วมันก็หลายขึ้นเนาะ เลขหกโตก็หลายขึ้น ห้าโตก็รองลงมา สี่โต สามโต สองโตก็น้อยลง
สองโต
ตามลำดับนะเจ้า สองโตคันขาย 1,000 กีบก็ได้อยู่ 60,000 กีบ 60,000 กีบก็ประมาณ 120 บาท คันเลขสามโต 1,000 กีบก็ได้ 500,000 กีบ 500,000 กีบก็ 1,000 บาท แต่ว่าส่วนหลายเขาก็ซื้อกัน 4,000 5,000 เป็นหมื่นเป็นหยังเนาะ บางคนมักซื้อ เลขสี่โต 1,000 กีบก็ได้อยู่ 5 ล้านจังซี้ ก็ได้หลายขึ้นหลายขึ้นไปตามลำดับนะเจ้า คันเป็นอันห้าโตก็ได้ 40 ล้าน หกโตก็ 400 ล้าน
โอ้
โอ้ยเนาะ
ถือว่าเดี๋ยวหกโต
มี
400 ล้านเป็นเงินไทยเท่าไหร่
400 ล้านเป็นเงินไทยก็เกือบล้านบาท ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เลยแหละเจ้าเนาะ แต่บางคนก็ซื้อสอง แต่ว่าเลขหกโตนี่เขาเจ้าจะบ่ขายหลาย ขายสูงสุดบ่เกิน 2,000 กีบ ก็คือได้ 800 ล้าน แต่ว่ามันจะมีหลายสาขา สมมุติว่ามีห้าสาขาที่เขาเจ้ากระจายขาย ขายไม่เกินสาขาละ 2,000 กีบ บางคนถ้าฝันดีแบบมั่นใจแล้วว่าตัวนี้นี่ก็ไปซื้อทุกๆสาขาแบบเก่าก็โอ้ได้หลายเป็นตื้อเนาะ นับบ่ได้ 1,000 ล้านขึ้นไปจะเรียกว่า 1 ตื้อ คล้ายๆกับลอตเตอรี่ของไทย แม่น โกดก็เป็นพันตื้อขึ้นไป
คนรวยใส่ดอลลาร์กับบาท
แม่น ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดิน คนธรรมดาทั่วไปคือกัน จะแลกเป็นเงินบาทแล้วก็ดอลลาร์ US ถ้าบอกเป็นเงินกีบสมมุติล้านบาท เอา 400-500 ล้านนี่สิ เป็นกระตาเป็นกระตามา เพราะว่าแบงก์ลาว ปัจจุบันนี้มีแบงก์ใหญ่สุดคือ 100,000 กีบ 100,000 กีบแต่เทียบใส่เงินไทยก็ 200 บาทหนึ่ง เมื่อก่อน 400 บาท 100,000 กีบ ที่เรทเงิน 250 บัดนี้เรทเงินมันขึ้นมาเท่าตัว 100,000 ກີບກໍຖືກ 200 ບາດ. ມີລະບົບໂອນ ດຽວນີ້ສະບາຍນະເຈົ້າ. ເມື່ອກ່ອນໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຫຍັງໄປຕະຫຼາດຕະລີຕ້ອງໃຊ້ເງິນສົດຢ່າງດຽວ, ແຕ່ດຽວນີ້ຖ້າບໍ່ພົກເງິນສົດກໍມີເງິນໃນບັນຊີທະນາຄານເນາະ. ບາງຄົນແມ່ນບໍລິສັດຫ້າງຮ້ານນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເບີກເງິນສົດໃຫ້ແກ່ພະນັກງານ, ເຂົາເຈົ້າຈະເອົາເຂົ້າບັນຊີໃຫ້ໝົດເລີຍ. ຮອດເດືອນມາ ສົມມຸດທຸກໆວັນທີ 25 ເງິນເດືອນອອກ ເຂົາກໍຈະໄປກົດເອົາຕາມຕູ້ ATM. ຊອບດິວຕີຟຣີໄໝ? ເຫຼົ້າຢາສູບ ວາຍ ດຽວຍັງກະເບິດ ນັ່ງຖ້າຢູ່ລົດຈັກໜ່ອຍ. ດຽວໄປແຈ້ງເອກະສານເຂົ້າອອກເມືອງ.
ເຊົາແລ້ວ
ເຊົາແລ້ວ ໂອ້ ເຊົາແລ້ວ.
ຢຸດ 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 ມື ມື.